นี่นะครับผมอันนี้เป็นอำเภอไทรน้อยนะครับ ด้านหลังนะครับจะมี คลองน้ำนะครับผม เห็นไหมครับ ตรงบริเวณ ข้างหน้าเราจะมีกระสอบทรายกั้นนะครับ ไม่ให้น้ำทะลักไปเข้าบ้านเรือนฝั่งตรงข้ามนะครับผม โอ้ น้ำใกล้จะถึง ฟุตบาทแล้วนะครับ น้ำเยอะมาก ถ้าบริเวณนี้กั้นไม่อยู่นะครับผมก็จะ ท่วมไปถึงบ้านผมได้เลยนะครับบ้านผมอยู่ พฤกษา3นะครับผมซอยวัดลาดประดุก น้ำเยอะมากเลยปีนี้ <laughs> มาจากสุพรรณนะครับเส้นนี้นะครับน้ำ มีคนเล่นน้ำเยอะเลย <laughs> น่าเล่นนะครับผมน้ำใสอยู่ ฝั่งตรงข้ามก็มีเด็กเล่นน้ำอยู่นะครับ โอเคครับผมอันนี้เอาบรรยากาศ น้ำมาฝากนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ <laughs> สู้ๆนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะพาพี่สาวนะครับไปเดินชมตลาดน้ำนะครับ แต่วันนี้มันไม่ใช่วันหยุดนะครับผมตลาดน้ำเขาก็จะปิด พี่สาวก็อยากจะไปดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง น้ำเยอะมากนะครับผม วันนี้เราต้องเดินอยู่บน เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย <laughs> เราเดินอยู่บนกระสอบทรายเด้อ โอ้ย บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะครับ <laughs> เดินดีๆเด้อ หล่นไม่มีใครช่วยเด้อ โอ้ย ตื่นเต้นอีกแบบเด้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใกล้แล้ว
ต้นไม้สวย
โอเคถึงแล้วนะครับ โอ้โห ยังไม่สิ้นสุด ใกล้จะถึงตลาดก็ต้องอีกหนึ่งครับ
อุ๊ยบ้านหลังนี้ดีเลยเหมือนมีศาลาอยู่หน้าบ้านเลย
เนอะก็เข้าถ้ำอ่ะ
อุ้ยแต่บ้านเราน้ำท่วมแล้วใต้ถุน
ใต้ถุนเขาเตี้ยนะ ใต้ถุนเตี้ยก็จะมีน้ำท่วมนี่ไงแต่เขาก็ดูดน้ำออกมาเห็นไหม จะมีการดูดน้ำออกมานะครับเราก็ต้องเดินผ่านที่น้ำที่เขาดูดนะครับ เอาเปียกเลยครับ ตลาดก็จะวังเวงนิดนึงนะครับ เพราะวันนี้ไม่ใช่วันหยุดนะครับ โอเคครับผม มาถึงแล้วครับเราจะเดินไปไหน ต้องเดินไปข้างหน้า เดินไปอีก นี่ต้องเดินบนนี้ต้องเดินบนคันนี้ ใช่ เราต้องเดินบนแนวกระสอบทรายเหมือนเดิมนะครับ โอเค ลักทุเลนิดนึง กะจะมาทานกาแฟสดนะครับแต่ว่า ร้านเขาปิดเด้อเห็นไหม ร้านปิด ร้านไม่เปิดนะครับ บอกแล้วนะครับว่าเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์ มาวันธรรมดาก็จะเงียบๆหน่อยนะครับ ไม่มีอะไรขายเลยครับ โอ้เสียวตกน้ำเด้อ โอเค
เฮ้ยบ้านเขาทำได้อีกเว้ย
<laughs> อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะครับ ตลาดน้ำไทรน้อยนะครับนี่ EP นี้แวะชม พาชมบรรยากาศนะครับช่วงน้ำท่วมดีกว่า โอเค ถ้าไม่ไปก็ขึ้นรถเลยรอแท็กซี่ด้านถนนใหญ่กลับบ้าน โอเคครับสำหรับ EP นี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่า วันนี้มันเป็นวันธรรมดานะครับผมตลาดเขาไม่มีอะไรเปิด ก็จะทำการกลับบ้านก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ <laughs> ช่วงนี้น้ำเยอะนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม